ไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่
สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งและอักษรสารตราตั้ง วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอลันโจเซฟชินเทสซาซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐมาลาวีประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐมาลาวีประจำประเทศไทยนายอลันโจเซฟชินเทสซาได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐมาลาวีประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วย นายอังตอนิยูแซรีฟูเองบาลอซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐกินีบิสเซาประจำประเทศไทยคนแรก ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐกินีบิสเซาประจำประเทศไทยคนแรกนายอังตอนิยูแซรีฟูเองบาลอได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐกินีบิสเซาประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วย นายจางเจี้ยนเว่ยซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนายจางเจี้ยนเว่ยเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำรัฐคูเวตมาก่อน นายอเล็กซานเดร มิชอฟชินซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสโลวักประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสโลวักประจำประเทศไทยนายอเล็กซานเดร มิชอฟชินเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสโลวักประจำสมาพันธรัฐสวิสมาก่อน นายบิชาปารีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรเบลเยียมประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรเบลเยียมประจำประเทศไทยนายบิชาปารีเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเบลเยียมประจำสาธารณรัฐฟิลิปปินส์มาก่อน นางสาวอาริเซีย อเรฮันดรา อัลฟาโร กัสติโยซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโคลัมเบียประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโคลัมเบียประจำประเทศไทยนางสาวอาริเซีย อเรฮันดรา อัลฟาโร กัสติโยเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโคลัมเบียประจำสมาพันธสหพันธรัฐรัสเซียมาก่อน ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศพร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพุทธนภาวชิระมงคลพระพุทธรูปปางห้ามญาติทรงเครื่องจักรพรรดิราชาธิราชศิลปะสุโขทัยผสมผสานรัตนโกสินทร์หล่อด้วยบรอนซ์ทั้งองค์สูง เจ็ดสิบสอง เซนติเมตรน้ำหนัก สิบหก กิโลกรัมและหนังสือพระมหากษัตริย์นักบินซึ่งกองทัพอากาศจัดพิมพ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบาทสมเด็จ